ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมอาร์มพบกับพวกเรา อีเลียตโต YouTube Channel สำหรับเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตราคา Bitcoin USD นะครับ หลังจากที่ Bitcoin นะครับทำ all time high ไปนะครับที่ นี่เนาะ73,000 ดอลลาร์เนี่ย ขึ้นไปเป็น all time high นั้นแล้วนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ ก็คือกำลัง โดนต้านลงมานะครับ แล้วก็มีแนวรับ all time high เดิมเมื่อปี 2021 นะครับนี่ มา retest เส้นแนวต้านเส้นนี้นะครับ ก็กำลังสู้กันอยู่นะครับ ตรงนี้ ว่าจะลงต่อหรือจะขึ้นต่อนะครับ จะลงหรือว่าจะขึ้นต่อนะครับ ซึ่ง จากคลิปล่าสุดที่ผมลงบิตคอยน์ไปนะครับ ก็คือวันที่ 5 มีนานะครับ นี่เนาะอยู่ประมาณตรงนี้ ผมก็ได้บอกไว้แหละว่า มันเป็นปลายคลื่นแล้ว มันใกล้จะแบบ correction เต็มทีแล้วนะครับ พวก RSI Divergence อะไรอย่างนี้ก็เริ่มจะมีนะครับ เริ่มจะมี เนี่ย time frame 1วันอย่างเงี้ย ก็ ตรงนี้ครับ ยอดที่มันขึ้นมา เนี่ย high เนี่ย high ตรงเนี้ย มันเคลียร์ divergence ไปเนาะเนี่ยเคลียร์ divergence ไปอันหนึ่งแล้วก็พอขึ้น high ใหม่ตรงนี้นะครับ ก็มี bearish divergence อันเล็กๆ นิดนึงนะครับ ตรงนี้1ถึง2อันนะครับ อ่ะแล้วก็ <coughs> เมื่อเราดู RSI นะครับ ตอนมันลงเนี่ยตอนมันลงมา retest มาอยู่ราคาณปัจจุบันนี้นะครับ RSI เนี่ย อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เกือบ50แล้ว เนี่ย คือถ้าเราเทียบกับ low ตรงนี้นะครับ low ตรงนี้ low นี้ low ปลายไส้ตรงนี้ low นี้ low นี้ low นี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า มันทำ higher low นะครับ ก็คือ low ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ RSI เนี่ยทำ low ที่ต่ำลงนะครับ ก็มีสัญญาณ hidden bullish เนาะ ก็ตรงนี้ก็น่าจับตามองนะครับ ว่าจะขึ้นต่ออีกหรือว่า จะย่อเลยนะครับ อ่ะแล้วเรามาดูแล้วเรามามองกันในมุม Elliott Wave บ้างดีกว่านะครับ ก็จากล่าสุดนะครับ ผมก็ได้ทำไว้3 scenario เนาะ ก็คือ scenario ที่นี่นะ1 2 cycle ทำ3 cycle นะครับ ซึ่ง3 cycle เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 1 2 3 4 5 primary สีเหลืองนี่เนาะผมก็บอกไว้นะครับว่า นี่นะ3เนี่ย ควรจะไปถึง 161.8 off เนี่ย wave 1ตรงนี้นะ วัดมาที่ผมวัดไว้นะครับ ตรงไหนละ อันไหนละนี่อันนี้ เนี่ย161.8นี่เนาะ น่าจะถึงนะครับ ตอนนั้นที่ผมบอกไว้77785เนี่ย เนี่ย ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว แต่ retest ลงมาก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็รอนะครับ สำหรับ scenario นี้เนาะ ก็รอนะครับว่าเนี่ย1 2 3 4 5ตรงนี้เนี่ย5อันนี้เนี่ย ตอนคลิปล่าสุดนะครับ ผมบอกว่า5อาจจะจบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ก็ เป็นไปได้ว่ายังไม่จบนะครับ ซึ่งมันก็เฉลยแล้วนะครับว่า5ยังไม่จบตรงนี้นะครับ ก็5มาจบตรงนี้แทน แล้วก็ A B C ลงมานะครับ เนี่ย A B C ลงมาอย่างนี้ เนี่ยก็ แบบนี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับ A B แล้วก็ C ลงมาเป็น 4 อย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้ามันจบแบบ 3 ไม่ถึง 161.8 เนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คืออาจจะไม่เป็นขึ้นขยายก็ได้นะครับ เนี่ย แต่ถ้าขึ้นไปต่อก็เป็นไปได้นะครับ ขึ้นไปต่อเป็นไปได้ แต่ถ้าจบตรงนี้เลยเนี่ยถ้าเราจะเล่นเราจะเทรด setup นี้นะครับ เราจะต้องรอนะครับว่ามันเนี่ย จะไปจบตรงไหนนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ ก็คือตอนมัน retest ลงมาเนี่ย มันจะไปจบตรงไหนได้บ้างนะครับ เราก็วัด retest wave 4 of wave 3เนี่ยนะ wave 4 retest of wave 3เนาะ ก็เนี่ย 38.2 50 61.8 นะครับ ก็อยู่ที่ราคาตามกรอบนี้เลยนะครับ นี่เนาะ 61.8 ถึง 61.8 ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่า wave 4เนี่ยมัน อาจจะย่อเตี้ย ย่อไม่ลึกนะครับ นี่เนาะอยู่ที่ 60,250 56,000มันก็ 51,000เนี่ยนะครับ นี่นะตามกรอบนี้เลย เลเวลตามนี้นะครับ ก็ scenario นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ รอย่อตั้ง entry ไว้เลยนะครับ ตั้ง entry ไว้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตรงนี้ แล้วก็ stop loss นะครับ ใครจะ stop loss ตรงที่ปลาย wave 1ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ stop loss ที่ wave 2ตรงนี้เลยนะครับ นี่ wave 2 primary ตรงนี้เลยนะครับ ไป scenario ถัดไปนะครับ ก็คือ scenario ที่ ผมบอกไว้ว่า เนี่ย3จบตรงนี้ เมื่อกี้1 2 cycle ใช่ไหมครับ แล้วก็3อยู่ข้างบนตรงนี้เนาะ แต่เนี่ย3 cycle อยู่ตรงนี้3 cycle มาจบตรงนี้ ไม่ถึง 161.8 นะครับ แล้วก็4จบ 4 จบตรงนี้ด้วยสั้นๆ แล้วตอนนี้กำลังทำ1 2 3 4 5 primary of 5 cycle นะครับเนี่ย นะ1นี้ ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือ1เนี่ยอาจจะไปจบข้างบน แบบนี้ แล้วก็ด้วยความที่เป็น wave 1นะครับ ก็ retest wave 2เนี่ยก็จะลึกหน่อยนะครับ ลึกกว่า scenario เมื่อกี้นะครับ ก็คือเราก็จะลากกรอบไปถึง 78.6 เลย 78.6 นี่เนาะ 78.6 ตรงนี้เลย ก็นี่นะครับ นี่ทุกท่านดูราคาเลยนะ เท่ากับเมื่อกี้เลย 60,200 56,000 51,900 นี่นะครับ แล้วก็ แล้วก็ 78.6 อยู่ที่ 46,000เนี่ยนะครับ อาจจะมาถึงนะอาจจะมาถึงเลย เป็นไปได้นะครับ นี่นะ ผมก็มาไว้นี้จึ๊บ เนี่ย แล้วมันก็จะมาอาจจะมา retest ตรงที่ โซนต้านเดิมของมันเนาะที่160 161.8 of wave 1 cycle เนี่ย ตรง3เนี่ยที่จะขึ้นมาเนี่ย แต่มันไม่ถึงนะครับ อาจจะมา retest ตรงนี้สักนิดนึง ย่อมานะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไอ correction ที่ wave 2เนี่ยครับ2 primary เนี่ยก็เป็นอะไรก็ได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ wave 2เนี่ยเป็น correction แรกเนาะเราก็ไม่รู้ว่า correction มันจะเป็นแบบไหนนะ อาจจะเป็น zigzag เป็น flat หรือเป็น triangle นะครับ A B C D E หรือไม่ก็เป็น last x wave นะครับ อันนี้ก็ต้องรอรออีกนะครับ รอ รอแต่เราตั้ง entry ไว้ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องสนใจก็ได้ว่า correction จะเป็น correction อะไรนะครับ เราก็อาจจะเข้าตั้งแต่เนี่ย เข้าไม้นี้เล็กหน่อย อันนี้ก็อีกเท่าหนึ่ง อันนี้ก็ทบอีกเท่าหนึ่ง มันจะทำให้ดึง entry ลงมาได้เยอะนะครับ แล้วก็ stop loss อันนี้เนี่ย stop loss wave 1 2 อันนี้เนี่ย อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ไกลหน่อยนะครับ ก็ stop loss อาจจะ stop loss ที่เนี่ยฐาน wave 1เลยนะครับ ไป scenario ต่อไปนะครับ scenario ต่อไปเนี่ยเป็น scenario ที่ค่อนข้างจะดูแล้วดูดีนะ ผมคิดว่าก็คือเนี่ยเมื่อกี้1 2 cycle อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือสีแดงเนี่ยจะมาอยู่แทนที่สีเหลืองตรงนี้นะสอง scenario แรกเนี่ย แต่สำหรับ scenario นี้ก็คือ1 2 cycle อยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำ3ซึ่ง3 cycle เนี่ยเราก็ได้วัดไว้นะครับ3 cycle แป๊บหนึ่งนะ วัดไว้หรือเปล่า วัดไว้ไหมนี่ไง1 2แล้วก็วัด project หา wave 3นะครับ เราก็บอกไว้ว่าเนี่ยมีเป้า 561.8 ที่เนี่ย 74761 เนี่ยนะ 74761 สรุปว่าเนี่ยมันก็เข้าไปในกรอบนะครับ เนี่ยเข้าไปในกรอบพอดี จะเรียกว่าพอดีก็ได้นะครับ เนี่ยเข้ามาในกรอบนิดนึงนะครับ แล้วก็พอเรามาดูว่า wave 3 cycle เนี่ยมันขยายมา 561.8 เนี่ยข้างในเนี่ยมันก็จะเป็น degree primary ถูกไหมครับ ก็ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 อย่างนี้ ซึ่งอย่างนี้นะครับ เราก็โอเคนะ ก็มองว่าพอมันจบ 5 เนี่ย ถ้ามันมาจบกันตรงนี้นะ มันมาจบกันตรงนี้ 5 จบตรงนี้ ไอ้ทุกอย่างเนี่ยจบตรงนี้ จบมาปุ๊บ 5 intermediate จบ 5 primary จบ 3 cycle จบ อ่ะ แล้วคราวนี้นะครับมันจะเป็น wave 4 ซึ่ง wave 4เนี่ย คราวนี้เนี่ยเราสามารถดูได้นะครับว่า wave 4เนี่ยมันจะเหลืออะไรได้บ้างนะครับ จาก wave 2นั่นเองนะครับ ซึ่ง wave 2เนี่ย เราก็ไปดูนะครับว่า wave 2เป็นอะไร Wave 2เป็นอะไร wave 2เนี่ย ดูอย่างนี้นะครับ เป็นซิกแซกนะครับ wave 2เป็นซิกแซกทำให้เราก็ตัด choice ไปได้นะครับหนึ่งว่าซิกแซกเนี่ยไม่ใช่แน่ เนี่ยที่ลงมาตรงเนี้ย เนี่ย ลงมาไม่ใช่ซิกแซกแน่นะครับ อย่างน้อยตรงนี้ต้องเป็น3เป็น correction นะครับ เป็น correction ที่เป็น A B C อย่างนี้ A B C ลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น degree minor เป็นสีนิดนึง เป็นสีเขียวแล้วกันครับ นี่เนาะ เนี่ย A B C อย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ พอเป็นอันนี้ก็จะเหลือ flat triangle large x wave นะครับ ซึ่ง flat กับ triangle นะครับ เป็นกรณีที่เกิดบ่อยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ระวังนะครับ จับตาดูนะครับ จับตามอง ถ้าสมมุติว่าเป็น triangle เนี่ยก็จะนานหน่อย แล้วก็ย่อนิดนึงนะครับ ย่อไม่เยอะ ถ้าเป็นแฟลตเนี่ยก็อาจจะย่อลงมาได้ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เราก็วัด retest นะครับ วัด retest เรามาวัด retest กันนะครับ เนี่ย เราวัด retest เนี่ย ถ้า3จบตรงนี้นะ เราก็วัด retest อย่างนี้ อย่างนี้จึ๊บ มาตรงนี้ ซึ่ง retest wave 4เนี่ย เราก็เอาแค่ 61.8 นะครับ กรอบก็จะอยู่ตรงนี้ 38.2 61.8 อยู่ตรงนี้ นี่เนาะ เนี่ยสองเป็นซิกแซกแล้ว 3 เป็นแฟตไม่ก็ triangle หรือ large x wave นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย เราก็มีเป้าราคาอยู่ที่เนี่ยนะครับ 38.2 อยู่ที่ 53,000 53,000 นะครับ แล้วก็5เลเวล 50 อยู่ที่ 46,700 นะครับ แล้วก็ 61.8 อยู่ที่ 40,300 นะครับ นี่นะ ก็ตั้งรับกันได้นะครับ ใคร bias ไป scenario ไหนก็ไปตั้งรับกันเอาเองนะครับว่า stop loss อยู่ตรงไหน entry ตรงไหน take profit ตรงไหนนะครับ ซึ่ง scenario นี้เนี่ย take profit stop loss นะครับ stop loss อยู่ที่ 4 เนี่ย ต้องไม่ถึง wave 1นี่เนาะ ก็ไกลหน่อยนะครับ ไกลหน่อย แต่เรา take profit เนี่ย มันขึ้นไปได้เยอะนะครับ เนี่ย เรา take profit เนี่ย เราก็วัดอย่างนี้นะครับ วัดอย่างนี้ ชึบ ชึบ ถ้าสมมุติว่ามาจบที่ 50 อย่างนี้นะครับ เนี่ย ก็ดูนะครับว่า wave 5เนี่ย wave 3มันขยายมาแล้วใช่ไหม5มันก็ไม่ควรเกิน 100%ของ 3 นี่เนาะ เนี่ย6 38.2 61.8 เนี่ย ควรจะทยอย take profit กันได้แล้วนะครับสำหรับ scenario นี้เนี่ยก็ stop loss กับ take profit เนี่ยพอๆกันนะครับ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละท่านนะครับว่าจะคุ้มเสี่ยงในการเข้าออเดอร์นี่ไหมนะครับ ซึ่งก็ตามนี้นะครับ ตามนี้ เรามาทวนกันอีกครั้งนะครับ ว่ามี scenario อะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับ scenario แรกเนาะ scenario แรก เป็น scenario ที่ กำลังทำ3 cycle นะครับ3 cycle ซึ่ง3 cycle เนี่ยข้างใน3 cycle เนี่ยประกอบไปด้วย primary เนาะกำลัง ถ้าจบ3นะครับก็ทำ4ซึ่งมีกรอบราคานะครับ4ที่ลงมาได้เนี่ยก็อยู่ที่นี่นะ 60,200 56,000 51,900นี่นะครับ สำหรับ scenario แรกเนาะแล้วก็ scenario ที่2เป็น กำลังทำ5 primary เอ้ยไม่ใช่5 cycle นะครับ5 cycle เนาะ5 cycle แล้วก็ใน5 cycle เนี่ยมีทำ primary wave ที่1นะครับแล้วก็กำลัง retest wave 2นะครับซึ่ง1จบตรงนี้เนี่ย ทำให้มี retest wave 2เนี่ยอยู่ที่เนี่ยนะกรอบราคา 60,000 55,000 55,900นะครับแล้วก็ 51,800 46,500นี่นะตามราคานะครับ ใครอยากดูราคาละเอียดดูคลิปเต็มได้นะครับ ก็ scenario สุดท้ายนะครับก็คือ scenario ที่1 2แล้วก็3ขยายมาแล้ว561.8นะครับแล้วก็กำลัง retest wave 4นะครับมีกรอบราคา retest นะครับอยู่ที่ 52,900 56,500แล้วก็ 40,400นี่นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับคอมเมนต์กันได้ผมยินดี รับฟังทุกคำติชมนะครับแล้วก็จะไปปรับปรุงแก้ไขให้คลิปออกมาดีที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็ ลากันไปเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ